ที่แกร่ำเรียนมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้เพื่อ รักษาคนซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ปัจจุบันที่แก ปฏิบัติตัวอยู่เนี่ยก็คือการรักษาคนไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่ ไปหาหมอตามโรงพยาบาลแล้วมันแพงนะครับก็จะมีการให้กินยาสมุนไพรหรือว่า ถูกผีเข้าผีทำอะไรแบบนี้แกก็จะ ช่วยได้บรรเทาได้ไล่ผีออกได้อะไรแบบนี้นะครับ ลุงคนนี้เขาชื่อลุงชัยครับลุงชัยเป็นคน แถบน้ำปาด นะครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสพบกับลุงชัยเนี่ยก็ตอนที่ผมไปอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ แวบแรกที่เห็นนะครับผมไม่ได้รู้สึก สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของหมอผีคนหนึ่งครับ แต่ว่า อาจจะไม่ได้มีความน่ากลัวใดๆนะครับพอดีว่าผมได้มีโอกาสนะครับได้ พบกับ ลุงคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นหมอผีเป็นคนในวิชาอาคมนี่แหละครับแกบอกว่าไม่ได้อยากเรียกตัวเองว่าหมอผีโดยตรงเพราะว่า สายวิชาที่แกร่ำเรียนมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้เพื่อ รักษาคนซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ปัจจุบันที่แก ปฏิบัติตัวอยู่เนี่ยก็คือการรักษาคนไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่ ไปหาหมอตามโรงพยาบาลแล้วมันแพงนะครับก็จะมีการให้กินยาสมุนไพรหรือว่า ถูกผีเข้าผีทำอะไรแบบนี้แกก็จะ ช่วยได้บรรเทาได้ไล่ผีออกได้อะไรแบบนี้นะครับ ลุงคนนี้เขาชื่อลุงชัยครับลุงชัยเป็นคน แถบน้ำปาด นะครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสพบกับลุงชัยเนี่ยก็ตอนที่ผมไปอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ แวบแรกที่เห็นนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกหรือว่าไม่ได้ มองไม่ออกอะครับว่าแกเป็นคนมีคาถาอาคมเพราะว่าลุงชัยแกก็ ทำตัวเหมือนชาวบ้านทั่วไปอะครับถึงเวลาทำไร่ทำนาแกก็ทำตามประสาชาวบ้านทั่วไปจนผมมารู้เนี่ยก็ตอนที่ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับป่วยนะครับป่วยก็คือนอนแซวทั้งวันเลย ไม่มีแรงแล้วก็ผอมลง เรื่อยๆนะครับ พ่อแม่ก็เลยพาไปหาลุงชัยลุงชัยแกก็บอกว่าก็โดนผีทำเอานะครับผี ของคนที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ย เหมือนมาเข้านะครับแล้วก็เริ่มกินละแต่ว่า ดีหน่อยที่ว่า มันกินยังไม่เยอะนะครับยังพอรักษาได้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่ตรงนั้นพอดี นั่งเล่นอยู่ใกล้ๆแกพอดีนะครับบ้านอยู่ใกล้กัน ก็เห็น พิธีกรรมของลุงชัยเนี่ยไม่ได้มีอะไรเหมือนในหนังเลยครับคือไม่ได้มีการเอาหวายมา ฟาด มาขู่ตะคอกถามว่ามึงเป็นใครมึงมาจากไหนอะไรไม่มีลุงชัยแกก็ ให้พ่อแม่ ของเด็กผู้หญิงนะพาตัวเด็กผู้หญิงมา คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนี้ผมเคยเห็น น้องเขาตอนที่ปกติอยู่นะครับก็น่ารักสมวัยนะครับ11 12เนี่ยประมาณเนี้ยก็น่ารักสมวัยอบอวบหน่อย แต่ณเวลานั้นที่พาไปเนี่ยคือเรียกว่าผอมลงซูบลงเยอะมากนะครับแล้วก็ ตาเนี่ยโรยลอยไร้แววเลยนะครับเหมือนคนไม่รับรู้อะไรแล้วนะครับ แต่ก็มีการกรอกตามีการพยักหน้าเล็กน้อยบ้างเวลาลุงชัยถาม ทีนี้แกก็ ทำน้ำมนต์นะครับแกก็ ว่าคาถาที่เป็นภาษาเหนือนะครับ ทำน้ำมนต์เสร็จก็ให้น้องผู้หญิงเนี่ยเขา จิบเข้าไปสักอึกนึง หลังจากนั้นแกก็ใช้ ใบมะยมนะครับยอดมะยมทำเป็นพุ่มๆจุ่มลงในขันน้ำมนต์ที่แกทำแล้วก็พรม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  แล้วก็ผูก เอาด้ายสายสิญจน์เนี่ยมาผูกเป็นเปาะเป็นเปาะเป็นเปาะไว้ แล้วก็ เอาทำเป็นแทนสร้อยคอนะครับ คล้องคอให้แล้วก็ผูกข้อมือให้ หลังจากนั้นก็เอาใบมะยมเนี่ยรูดนะครับตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย 3-4 ครั้งนะครับแล้วแกก็บ่นคาถาของแกไปนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าไปละนะครับ แค่นั้นเองครับไม่ได้มีการกรีดร้องไม่ได้มีการขู่ตะคอกอะไรเลย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่า หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์กว่าเนี่ย น้องผู้หญิงเขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับดีขึ้นตามลำดับสุดท้ายก็หายเป็นปกติครับ อย่างหนึ่งที่ผมเห็นในบ้านลุงชัยนะครับในพื้นที่ของบ้านแกเนี่ยแกจะปลูกต้นมะขามไว้สี่ทิศนะครับสี่มุมเลยแล้วก็ พวกมะพร้าวอะไรพวกนี้จะเป็นมะพร้าวไฟ นะครับปลูกไว้หลายต้นเลยแต่ว่าแต่ละต้นเนี่ยแทบไม่มียอดเลย แล้วก็บ้านลุงชัยเนี่ย ไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับแต่ว่า มีรอยเท้าวัวควายเนี่ยเดินเหมือนย่ำเต็มรอบบ้านเลยเต็มไปหมดเลย ถามแกแกก็บอกว่าเป็นพวกวัวธนูควายธนูที่แกเลี้ยงไว้ เพราะคนพวกเนี้ย คนที่มีของมีคาถาอาคมเนี่ย ถึงคนทั่วไปเขาจะไม่รู้นะครับไม่มองไม่ออกแต่ว่าผีสางนางพรายหรือว่าคนที่เล่นของด้วยกันเนี่ยมองออกแล้วก็จะมีการ ลองของกันเป็นประจำนะครับบางคนก็ส่งพวกตะปูส่งอะไรอย่างเงี้ยมา ลุงชัยแกบอกว่าก็ได้นี่แหละพวกวัวธนูควายธนูนี่แหละช่วยกันให้นะครับแกก็ปล่อย เป็นอิสระเดินอยู่ในรั้วบ้านแกนั่นแหละไม่ได้ไปทำอันตรายให้ใคร มีบางคืนอันนี้มีคนพูดให้ฟังนะครับว่า เดินผ่านบ้านลุงชัยกลางดึกก็เห็นมีวัว กับมีควาย 3-4 ตัวเนี่ยเดินอยู่นั่น เดินวนเหมือนเป็นยาม เดินรอบบ้านแกเลยนะครับและสาเหตุที่มะพร้าวเนี่ยมันไม่มียอด ลุงชัยแกบอกว่า พวกวัวธนูควายธนูเนี่ยกิน นะครับกิน แต่ว่าพอถึงเวลาวันพระหรือว่าวันศีลเนี่ยแกก็จะเอาหญ้าพวกหญ้าแพรกหญ้าขนเนี่ย ใส่พานแล้วก็ขึ้นหิ้งให้นะ ผมก็ถามลุงชัยแล้วมันจริงไหมที่ว่า ต้องปล่อยของทุกวันพระ ทุกวันพระใหญ่ทุกวันโกน แกก็บอกว่ามันก็จริงนะครับเพราะว่ามันก็ต้องปล่อยไปไม่งั้น แกจะคุมไม่อยู่แต่แกไม่ได้แบบ พอถึงเวลาคืนวันพระวันโกนปุ๊บเปิดหน้าต่างเอ้ามึงอยากไปไหนก็ไปหรือว่าปล่อยไปเป็นลมเพลลมพัด ใครซวยก็โดนไปอะไรนี่แบบนี้ไม่ใช่นะครับแกบอกว่าแกจะต้องเดินเข้าไปในป่าลึก ไปในป่าไกลๆหมู่บ้านหลังจากนั้นก็ค่อยปล่อย เพราะว่าของที่ปล่อยไปเนี่ยมันก็จะเป็น พวกอิทธิฤทธิ์พวก ความขลังความอาถรรพ์อะไรพวกนี้มันก็จะกระจายอยู่ในป่านั่นแหละไม่ไปทำอันตรายให้กับคนในหมู่บ้านนะครับ แกบอกว่าหมอผีในหนังอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ดูสนุกแค่นั้นเองแต่ความจริงชีวิตของหมอผีนั้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก ไม่จำเป็นต้องห้อยประคำสะพายย่ามถือหวายอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับก็ใช้ชีวิตตามคน เหมือนคนทั่วไปนี่แหละถึงเวลาวันพระก็เข้าวัดนะครับรักษาศีล ตัวแกเนี่ยไม่อยากจะเรียกตัวเองว่าหมอผีอยากจะเรียกว่าเป็น ลุงชัยธรรมดาแกว่านะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระลึกไว้เสมอเลยคือต้องรักษาศีลนะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่า มีคุณธรรมในใจนะครับ ไม่ใช่ว่า เห็นใครเจ็บไข้ได้ป่วยปุ๊บเนี่ย กูจะต้องรักษาแล้วก็จะเรียกเงินครั้งละร้อยละพันละหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แกบอกว่า ครูเขาให้ตั้งค่าครูแค่12บาทนะครับแกก็จะเก็บค่าครูแค่12บาท ส่วนไอ้เงินที่ บางคนเขาพอรักษาหายแล้วเขาจะให้ต่างหากอันนั้นก็แล้วแต่ว่าลุงชัยแกจะรับไม่รับหรือว่า ฝ่ายที่ได้รับการรักษาจะให้ไม่ให้นะครับเขาเรียกว่าเป็นของสมนาคุณนะครับเป็นเงินสมนาคุณบางคนเขาก็ไม่ได้เอาเงินมาให้นะครับเพราะว่าบ้านเขาไม่ได้มีเงินอย่างเงี้ย ลุงชัยช่วยให้ เจ็บหายเจ็บไข้ได้ป่วยแกก็เอาผลไม้เอาอะไรมาให้แต่สิ่งหนึ่งที่ลุงชัยบอกว่า ต้องทำเลยคือก่อนรักษาต้องมีการตั้งขันครูนะครับก็คือ12บาทนั่นแหละ เอาเงิน12บาทดอกไม้นะครับธูปเทียนมาให้แกแล้วแกก็จะรับไว้นะครับเมื่อรักษาหายสนิทแล้วหายดีแล้วเนี่ย ต้องมีการคว่ำขันนะครับคว่ำขันก็คืออาจจะเอาผลไม้บางอย่างมาให้นะครับหรือว่ามาหาแกเพื่อจะมาทำการทำพิธีคว่ำขันซึ่งอันนี้ผมไม่เคยเห็นว่าคว่ำยังไง นะครับเพราะว่าลุงชัยบอกว่าถ้าเราไม่คว่ำขันเนี่ยเราไปรักษากับใครแล้วเขารักษาให้เราหายแล้วเนี่ย แล้วเราไม่คว่ำขันเนี่ยไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นเนี่ยมันจะ ทำอันตรายกับคนที่รักษาให้เราและแน่นอนนะครับเขามีของอยู่แล้วเขามีสิ่งที่จะป้องกันตัวเองอยู่แล้ว เขาก็จะสะท้อนกลับและไอ้โรคนั้นมันก็จะกลับมาหาเราอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยจาก การจากผีทำอย่างเงี้ยบางคนเดินผ่านจอมปลวกนะครับจอมปลวกที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไพลปลวกก็จะเจ็บแข้งเจ็บขาปวดขาเดินไม่ไหวเนี่ยลุงชัยแกก็จะรักษาให้ด้วยการ ใช้มีดหมอแกรูดเบาๆนะครับรูดเบาๆก็อาการก็ทุเลาลง หลังถ้าหายขาดแล้วเนี่ยต้องมาคว่ำขันนะครับถ้าไม่คว่ำเนี่ยมันก็จะกลับไปเดินไม่ได้อีกแล้วมันก็จะรุนแรงกว่าเดิมอย่างที่เขาเรียกว่าผีซ้ำด้ำพลอยนะครับ ทีนี้ผมก็ถามลุงชัยอีกครับว่าลุงแล้วที่เขาบอกว่าลมเพลมพัดปล่อยของแล้วมีคนทักนะโดน มันจริงไหมนะครับ ลุงชัยก็บอกว่าจริงแต่มันไม่ได้ทั้งหมดไม่ใช่ว่าทักปุ๊บโดนปั๊บไม่ใช่แบบนั้น ถ้าคนที่จิตแข็งหรือว่าร่างกายแข็งแรงมากๆแข็งแรงดีนะครับเป็นปกติเนี่ย ต่อให้ เห็นผีอยู่ตรงหน้าบินผ่านตรงหน้าเลยเนี่ยบินเป็นซูเปอร์แมนผ่านตรงหน้าเลยเนี่ย แล้วทักเฮ้ยนั่นผีนี่หว่าเนี่ยผีมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับมันก็บินของมันไปอย่างนั้นไปตกตรงไหนก็แล้วแต่มัน แต่คนที่ป่วยคนที่จิตอ่อนขวัญอ่อน ป่วยกระสอบกระแสอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งนะครับแค่ เสียง หลังคาลั่นตึ้ง ไม่ได้ทักนะแค่สะดุ้งตกใจเนี่ย ขวัญกระเจิงเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นเวรกรรมของ คนนั้นๆมากกว่าที่จะถูกลมเพลมพัดนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เป็นการปล่อยของแบบสายพุทธคุณสายขาวอะไรของแกนะแต่ว่าถ้าเป็น สายไสยศาสตร์สายดำเนี่ยผมก็ถามลุงชัยแล้วมีไหมที่เจาะจงปล่อยไปเพื่อจะให้ไปเล่นงานใครเนี่ยแกก็บอกว่ามี จงใจปล่อยให้ไปเล่นงานคนนั้นคนนี้ก็มีหรือว่าปล่อยไปในหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็มีนะครับแล้วก็อันนั้นน่าจะแรงกว่า ต่อให้คนที่มีจิตแข็งร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้นะครับ แต่ไอ้ส่งผีไปทำอย่างเงี้ย ลุงชัยบอกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ มันเป็นบาปนะครับหนึ่งเลยคือเราต้องมีวิญญาณที่แกเลี้ยงไว้ผีที่เลี้ยงไว้เพราะฉะนั้นการจะเอาผีมาเลี้ยงได้เนี่ยก็คือคนที่ตายแล้ววิญญาณเขาจะต้องไปตามเวรตามกรรมตามภพภูมิที่สมควรจะไปอยู่เนี่ย แต่หมอผีหรือว่าคนที่มีอาคมเนี่ยกลับไปจับมาเพราะว่าเห็นว่าเอ้ยวิญญาณตัวนี้มันตายโหง มันจะเฮี้ยนกูจะเอามาเป็นทาสอย่างเงี้ย ลุงชัยบอกว่ามีแต่ว่ามันจะเป็นกรรมเพราะว่าเราไปฝืนกฎของกรรมเขาแล้วเราก็มาสร้างกรรมเพิ่มอีก ด้วยการเลี้ยงเขาไว้ให้เขาทุกข์ทรมาน ดวงวิญญาณที่ถูกเลี้ยงไว้เนี่ย เขาจะ ถูกเลี้ยงโดยการปล่อยให้อดอดอยากๆนะครับให้มันเกิดความโกรธความแค้น ความกลัวต่อคนเลี้ยง เวลาชี้นิ้วสั่ง ให้ไปทำคนนั้นคนนี้ก็จะไปทำแล้วก็จะได้ของตอบแทนอาจจะเป็นการ เลี้ยงเลือดสดๆนะครับ เป็นเลือดหมูเลือดไก่หรือว่าลาบเลือดอะไรก็แล้วแต่ สุดแท้แต่ว่าเขาจะทำข้อตกลงกันระหว่างคนเลี้ยงกับผี นะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือมันเป็นกรรมอยู่แล้วเพราะว่าเราจะสร้างกรรมต่อเนื่องไปหลายหลายทบเลย เราดึงดวงวิญญาณเข้ามาขังไว้แทนที่เขาจะได้ไปผุดไปเกิดหรือว่าไปชดใช้กรรม เป็นกรรมต่อเราหนึ่งเปลาะละ แล้วก็เราส่งดวงวิญญาณตรงนี้ไปทำกรรมอีกนะครับก็คือไปเล่นงานคนอื่นเขา ก็เป็นกรรมต่อดวงวิญญาณหนึ่งเปลาะแล้วของเราก็เป็นเปลาะที่สอง นะครับ แล้วถ้าเกิดคนนั้นเขาตายอีกก็เป็นกรรมเปลาะที่สามดวงวิญญาณก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดต้องรับกรรมต่อไปถึงแม้ว่าตัวเองจะ ไม่ได้อยากทำก็ตาม เพราะฉะนั้นลุงชัยก็เลยบอกว่าถามว่าคาถาพวกนี้ลุงมีไหมลุงเคยเรียนไหมเคยเรียนแต่ลุงแกรู้ว่า มันทำอันตรายคนอื่น ลุงแกเลยไม่ทำ ผมก็ถามอีกละครับด้วยความที่เป็นคนสอดรู้สอดเห็นนั่นแหละว่าอ้าวแล้วถ้าลุงรู้ว่าไม่ดีแล้วลุงทำทำไมลุงชัยก็บอกว่า มันก็เป็นเหมือนวิชาต่างๆนี่แหละมันความรู้ต่างๆนี่แหละคือมีเราเรียนผูกเราก็ต้องเรียนแก้ถึงเราไม่คิดจะใช้สายดำแต่เราก็ต้องเรียนวิธีเราก็ต้องเรียนสายดำไว้ด้วยเพื่อที่เมื่อเราถูกกระทำขึ้นมาเราจะได้แก้ได้ นะครับ แล้วก็ลุงชัยบอกว่า ความอาภัพของคนที่มีคาถาอาคมเนี่ยที่สามารถรักษาคนนั้นคนนี้ได้เนี่ยคือจะไม่สามารถรักษาคนในครอบครัวได้เพราะว่ากินข้าวหม้อเดียวกัน ก็ เหมือนกับว่า ความเชื่อแต่โบราณหรือว่าคำสั่งสอนของคนโบราณที่ว่า เวลาลูกกินของเหลือเนี่ยกินข้าวไม่หมดพ่อแม่อย่าไปกินต่อลูกนะ ยุคสมัยใหม่อาจจะคิดว่าไม่เห็นเป็นไรเลยก็ลูกเรานะครับ มันเป็นความเชื่อเก่าคร่ำครึอะไรเงี้ยแต่ว่าคนโบราณเขาบอกว่าถ้าเรากินของเหลือต่อจากลูกเนี่ย ปากเราเนี่ยจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ละเราจะด่าว่าลูกไม่ได้แล้วลูกจะดื้อด้านนะครับอันนี้ก็สุดแท้แต่ ท่านจะเห็นว่าเป็นยังไงนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงแต่ว่าที่บ้านผมนั้นถือแบบนี้เชื่อถือแบบนี้เพราะฉะนั้นลูกกินเหลือก็ทิ้งเท่านั้นเองไม่มีการที่จะไปกินต่อลูก ครับไม่งั้นนะมันจะด่าว่ากันไม่ได้สอนกันไม่ได้เพราะลูกมันจะดื้อนะครับ เหมือนกันกับกรณีของลุงชัยที่ว่ารักษาคนในบ้านตัวเองไม่ได้เพราะว่ากินข้าวหม้อเดียวกัน มันจะทำให้ทุกคำพูดที่เราพ่นออกไปไม่ว่าจะเป็นการดับพิษไฟการไล่พิษไข้หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์มันก็เป็นแค่ลมปากธรรมดาเท่านั้นเอง เวลาลูกเราเจ็บป่วย ก็พาไปหาหมอไปอะไรแบบนี้ถ้ามันเป็นการเจ็บป่วยจาก ในเรื่องของสิ่งลี้ลับก็ต้องไปหาคนอื่นที่เขารักษาได้เราว่ารักษาคนอื่นได้นะครับแต่ว่าเรารักษาคนในครอบครัวไม่ได้แค่นั้นเอง นี่ก็เป็น เรื่องราวของลุงชัยนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวสั้นๆที่ผมได้รับรู้มาได้ถามแกมานะครับหากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับครั้งหน้าผมสัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีก นะครับสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ